สวัสดีครับวันนี้ผมก็กลับมายืนในแมป ฆาตกร วี เอส ในอำเภอเหมือนเดิม วันนี้เราก็จะมาหา skill ใหม่นั่นก็คือ ผ้าห่อศพ ต้องใช้ เอ พี ถึง สองพันห้าร้อย นี่ แตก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  ดูค่าง่ายอยู่นะเนี่ย คอม วี เอส โทรศัพท์ อันนี้คือ skill เก่าของเรา ก็คือกระโดดสูง แปะ แปะ อืมไม่โดน แตก จึงหนึ่งอืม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  อืมอืมอืม อืม ทำเป็นแต่งตัวเก่งว่ะ ง่ายมากง่ายมาก แปะคุณไม่โดน รู้ละ แปะ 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 คุณไม่โดน แปะ แตก เฮ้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  ตอนนี้ แปะ ฮึบ ฮึบแปะ แปะ แปะ ได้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  แปะ แปะ ว้าวตึ๊ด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  นำจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยคอมคอม คอมโอ้ เปลี่ยนได้ป่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเออน่าจะโหดอยู่แหละ ว้าไอตัวนี้ไม่ดีตัวนี้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีนะไม่นำโชคนะไม่นำโชคแนะนำตัวไอตัวเนี้ยไม่นำโชคมันไม่นำโชค อืมมันไม่นำโชค มา เอา เอาต้นแบบเอาต้นแบบ ต้นแบบอ่ะ อุ้ยฝั่งนนดูโหดนะเนี่ย แปะ แปะแตก วัวเลวิสซาเปิล อืม ปึ๊บ แปะ แตก เฉียดอะเฉียดเฉียดคือแบบมิดเฉียดเราเลยทุกคนทุกคน ขอดูขอดูขอดู แป้งปั๊ม ปิ้ว ปั๊ม หนึ่ง สอง ปึ๊บ แปะ เอ้ย หนึ่ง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 แล้วหนึ่งหนึ่งแล้ว เตะเตะเตะ เตะ เตะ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 เฮ้ย เรียบร้อย เพื่อนดักดักยิงเออ โอ้ยฝั่งเรามันมีสองคน ได้ แปะ ดับฝั่งนี้ดับฝั่งนี้ แปะ เฮ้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 ฮ่าเฮ้ยโอ้โหสองสอง แต่ฝั่งเรามันมีสองคนนะฮะ อืม หนึ่ง อืมฝั่งนี้รู้เลย ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย อืม เฮ้ย ดัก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  อย่าให้ได้ใช้วิ่งไว วิ่งไวนี่มันโหดนะเนี่ย เด้งยากด้วยสายโจมตี อาศัยโจมตีอ่ะ ขยะเกิน แปะแตก วู้ สาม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  แตกหนึ่ง ไอ้ฝั่งนี้เหรอ โอ้โหลุ่มสองอ่ะ เฮ้ยมันเหลือนัดสุดท้ายมันเหลือแต้มสุดท้าย ต้องเอาเราต้องเอาจริงๆเอาดีๆเอาดีๆ เอาดีๆ รู้เลยแปะ เยี่ยมเพื่อน แตก ง่ายจัง เฮ้ย ลุก อืมเอ้ย ไม่ ว่าแล้วว่าต้องโหด เฮ้ยพันหนึ่งเร็ว เฮ้ยอันนี้ก็วิ่งไวเฮ้ยไม่ใช่อันนี้แดดนี่นะ อันนี้จะทำให้วิ่งไวสิบห้าโอ้ยคูลดาวสิบห้านาที นานเกิน เฮ้ยคูลดาวสิบห้าวิพูดผิด เฮ้ยมันเล่นในคอมหรือว่ามันเล่นอะไรกันตรงไหน มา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 ใครจะแข่งจะใครจะแข่ง อุ้ย อุ้ย เอาเอาทางอากาศเอาทางอากาศ ลงนาแล้วกัน เออได้ลงนา อืม แค่นั้นแหละ เย้เฮ้ ไงเออ ช่องจะเล่นมันเลยด้านบนด้านบนด้านบน ยินแต่เอฟ ง่ายมากเลย ให้จิบ ให้จิบ ครับ ให้ครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ด้านบนด้านบน สามสอง หนึ่ง ฮึบ เล่นไปเล่นมาเล่นเก่งแปลกๆหาได้แล้วเดี๋ยวห้าผ่านไปแล้ว โอเคได้กล่องเปิดกล่อง เดินเลยเดินเลย ขอปืน โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้ยังดีกว่า ติตะตะปะละเปียปะตะตะจะตะ ต้นแบบ ทางอากาศอากาศ เย่ได้ทางอากาศ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงยิงมัน อ๊บ ยิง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 โอ้ย สายดักนี่เอ้ยเรียบร้อยแน่เลย เฮ้ยยิงยิง เฮ้ยไม่ใช่เหมือนเราเลย โอ้ยโดน เฮ้ยเพื่อนลบเยี่ยม ไม่โดน นี่ ไม่โดน ยิง เฮ้ย โอ้ เวลาหมดก่อนพอดีอ่ะ เอ้ย โอ้โห โอ้โหยิงมีดโอ้โหมีดเลยว่ะ อุ้ย โอ้ย เอ้ยหมดเวลาก่อนหมดเวลาก่อนไอ้หมดเวลาก่อน เจอแน่ ไม่เจอแน่ ต้องเจอเรา อืม เฮ้ย แปะ ไม่โดน อืมเนยได้แล้ว ได้แล้ว ขยากนะเนี่ย ขยากขยากขยาก เฮ้ย มันไม่มี skill อะไรมากเลยเฮ้ย เพื่อน เฮ้ยยิงยิงให้โดน ยิงให้โดนเออ สองต่อศูนย์เว้ย สองต่อศูนย์เว้ย เฮ้ย อืม อืมอืมโอ้โห ได้ เพื่อนนายจะไปทางไหน ไปด้วยกัน ไม่โดน แปะหนึ่ง ฮึ่ม ฮึ่ม ไงล่ะ ไหน ไปนั่นไหนไปได้ไหน เอ้ย เอ้ยหนึ่ง เก่งเก่ง เออแต้มสุดท้าย แต้มสุดท้ายของเรา แปะ เฮ้ย อ๋อดัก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  เอ้ย ยิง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 เฮ้ยเกือบโดน ใช้มีดเอาก็ได้เออมีดเอ้ยโอ้โห เฮ้ยเสร็จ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  เสร็จเสียว เสียเสียว มันก็แค่เศษเสี้ยวของเรา ทำอะไรไม่ได้มากก็ โอ้โหยี่สิบสองเลยเหรอ อุ้ย ปาดห้าสิบครั้งอันนี้สี่สิบครั้งอันนี้ยี่สิบสอง สองศูนย์หนึ่งหนึ่งใครสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง อ๋อเข่งแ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 ข่ง อันนี้มีมนมีมน อืมแปะ ไปสันเขา ได้จริงด้วยวะ แตกหนึ่ง คนละชั้นกันเลย คนละชั้นอะ คนละชั้นกันเลย ทำอะไร เฮ้ย เพื่อนยิง จริงมาดิ อาย ฮะ ฮะ โดนตรงไหนโดนตอนไหนอ่ะทุกคน โดนตอนไหน ได้เดี๋ยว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 เปลี่ยนสายเดี๋ยวเปลี่ยนสาย เดี๋ยวเปลี่ยนสายใหม่เปลี่ยนสายใหม่ สายนี้น่าจะโหดอยู่ ไอ้สายนี้น่าน่าจะโหด มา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 สายใหม่สายใหม่ สายใหม่สายใหม่ สายใหม่ สายใหม่ไหมเพื่อน สายไหม สายไหม เฮ้ย แปะ ถอยทับ เฮ้ย ปัด เดี๋ยวไปฝั่งนี้ให้เดี๋ยวไปตรงกลาง เฮ้ย ขูดมาไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย เฮ้ยแต้มสุดท้ายอ่ะมันเหลือแต้มสุดท้าย ได้ ใช้ใส่ดักใช้ใส่ดัก วิชาสายดัก หนึ่ง โอ้ my god ยังไม่ได้แฮะ อยากหนึ่งหนึ่งอะ เออเอาแค่นี้แหละเอ้ยขอหนึ่งหนึ่งก่อนขอหนึ่งหนึ่งก่อนขอหนึ่งหนึ่งก่อน นะทุกคนบ๊ายบาย